เออ
ยูมิ ทำอะไร
โอ้ เจ็บขาหมอ
ยูมิ ทำอะไร หืม ยูมิ ทำอะไร
โอ้เจ็บเลยละ ไม่ได้ดอก
เป็นคนสุดท้ายคลิปแค่ มีมึงเฮ็ดหยังมี มีทำอะไร ยูมิ ยูมิ นี่แหมนินจังนอนอยู่นี่นินจังทำไมทำไมทำไมเฉยเฉยเมยกับหญิงสาวผู้น่ารักอย่างนั้นอ่ะนินจัง หืม หืม ยูมิผู้มีความรู้สึกช้า ตอนนินจังสนใจยูมิก็เฉยเมยเล่นตัว พอนินจัง สงบสติอารมณ์ได้ยูมิก็ คึกขึ้นมาอีกรอบ <laughs> แล้วก็ได้รับความการเฉยเมยจากนินจัง นินจังไม่สนใจแล้ว แดง แดงแสบบ่ แสบบ่
อย่าหาทำ
กินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าใช่ปะ ป๊าดถ้วยบักทั่วกะละมัง
<laughs> ทำกินเอง
ทำกินเองค่ะก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม เอาแถมนี่แน่ <laughs>
อยู่มีก็ได้
อันนี้อันนี้กะละมังนะคะ หมดไปหนึ่งกะมัง <laughs> ถ้วยรุ่นใหญ่